สวัสดีทีมธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ พบกับแม่หมอโซนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายสองสัปดาห์นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆทีมธาตุไฟแม่หมอโซทำให้ช้านิดนึงนะคะ ต้นเดือนเมษาเนี่ยติดภารกิจมากมายมากๆเลย วันนี้มันหยุดเลยรีบมาทำนะคะ ไม่อยากให้ขาดไปเนาะ มาดูกันเลยนะคะ แม่หมอโซดึงไพ่ไว้แล้วนะคะ เราเหลืออีกครึ่งทางเนาะของสองสัปดาห์นี้ เดี๋ยวจะเข้าสู่สงกรานต์วีคกันแล้วนะคะ เป็นอย่างไรนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ได้เก้าเหรียญนะคะ Nine of Pentacles วันนี้ใช้ไพ่สยามทาโร่นะคะ เข้ากับบรรยากาศหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะสงกรานต์ ได้ไพ่เก้าเหรียญแต่ได้ reverse นะคะ ได้ไพ่หัวกลับ ใบที่สองได้สามไม้ค่ะ ใบที่สามเราได้เป็น อันนี้เป็น Ace of Pentacles นะคะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ เขาวาดเป็นสวยเชียว หนึ่งเหรียญ ได้หนึ่งเหรียญ reverse นะคะ แล้วก็ได้ไพ่เป็นมหาดเล็ก เหรียญนะคะ Page of Pentacles โอเค สำหรับทีมธาตุไฟนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงสองสัปดาห์แรกอาจจะไม่ได้ move fast อาจจะไม่ได้รวดเร็ว ดำเนินไปอย่างรวดเร็วหวือหวาแบบปุบปับฉุบฉับตามสไตล์คนธาตุไฟที่มีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ สองสัปดาห์แรกมันยังแบบไปเรื่อยๆของมันอยู่อะ มันเป็นสัปดาห์ที่แบบว่า อืม ถ้าใครถามในเรื่องของการงานเนี่ย แม่หมอโซเห็นหลายคนก็ค่อนข้างจะเบื่อกับงานรูทีนนะ เบื่อกับงานประจำอะ มีความเบื่อกับงานประจำ แล้วก็รู้สึกว่าเรามองหาเหมือนกับมันไม่สนุกอีกแล้วอะ บางทีของคนธาตุไฟก็อาจจะมองว่างานมันก็ไม่ได้แบบ อะไรมากมายนะ หมายความว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่อันนี้เดี๋ยวจะบอกให้ว่าปัญหาคืออะไรอะนะคะ แต่ถ้าโดยรวมโดยภาพรวมคุณก็อาจรู้สึกว่าโอเคมันก็ไม่ได้แย่มันก็ไปต่อได้ แต่ตัวคุณเองอาจจะเริ่มเบื่อแล้ว หรืออยากจะมองหาโอกาสใหม่ๆที่มันมีความท้าทายแบบนี้อยู่ได้นะคะ บางคนเนี่ยจริงๆอาจจะมองในเรื่องของการทำอะไรของตัวเอง เจ้าของธุรกิจแบบนี้ได้ด้วย ใครที่มองหา second job อะ สิ่งที่ในเนี้ยไพ่มันโดดเด่นคือ หนึ่งนะ มองว่า คุณชอบทำอะไรอะ มีไหมคะ ชอบทำอะไร อะไรที่คุณทำแล้วมัน enjoy อะไรที่คุณทำแล้วมันสนุก เป็น passion ของคุณ เนี่ย ไพ่มันบอกว่าลองมองดูซิ ตัวคุณเองอาจจะมีงานอดิเรกอะไรที่คุณชอบทำแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันเอามาทำเหมือน หรือคุณ คุณอาจจะมีไอเดียของคุณคิดอยู่แล้วนะ มันมีสามไม้เหมือนเราอาจจะวางหัวในหัวของเราไว้คร่าวๆแล้ว ลองเอามาดูซิว่ามันแบบมาต่อยอดได้ไหมนะคะ เอามาต่อยอดได้ไหม หรือบางคนคิดที่จะไปเรียนอะไรบางอย่างเพิ่ม skill เพิ่มทักษะ ดูแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะช่วยเสริมงานของคุณได้ด้วย หรือช่วยเสริมคิดมีสร้างไอเดีย inspiration ใหม่ๆอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูใครที่มี โดยเฉพาะใครที่มี passion นะคะ เหมือนแม่หมอโซยกตัวอย่างของตัวเองเงี้ย แบบ เออ เราทำงานประจำด้วย แต่เราชอบดูไพ่ทาโร่ เราสนใจเรื่องอื่นๆด้วย แล้วก็ไปศึกษาเรียนแล้วลองเอามาทำอะไรเริ่มต้นเล็กๆของเราก่อนนะคะ ไพ่สามไม้พวกเนี้ยกับไพ่ ไพ่มหาเล็กเหรียญเนี่ย มันเป็นไพ่ที่แบบว่าค่อยๆทำอะ ค่อยๆทำ ค่อยๆ เริ่มเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วคุณจะปรับคุณจะต้องมีการปรับอีกนะคะปรับแนวทางอะไรต่างๆแบบนี้ได้ด้วยแล้วมันมีข้อดีคือมันทำให้คุณน่ะไม่หมดไฟไปกับเหมือนชีวิตประจำวันหรืองานประจำวันของเราด้วยนะคะเพราะไพ่มันบอกว่าถ้าเป็นเรื่องชีวิตทั่วๆไปเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเบื่อแล้วอยากมองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะเป็นแบบนี้ทีนี้ อืมถามในเรื่องของการเงินการลงทุนประมาณเนี้ยนะคะแม่หมอโซจะบอกว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนการเงินอืม ใครมาขอยืมเงินหรืออะไรเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้นะคะ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะอย่างเช่นว่าแบบเราไม่เราไม่เอาตัวเราเข้าไปเสี่ยงเป็นแบบนี้นะคะไม่ไปตกลงในข้อสัญญาหรือข้อตกลงอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวมันจะไพ่มันยังดูไม่ค่อยสวยมันเหมือนว่าข้อเสนอที่เข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่น่าเชื่อถือหรือยังหรือยังแบบประมาณว่าเออไว้ใจยังยังไว้ใจไม่ค่อยได้อะอืมประมาณนี้เหมือนกับให้ให้ผัดไปก่อนให้รอไปก่อนให้ดูไปก่อนเป็นแบบนี้นะคะนี่ถ้าใครเบื่องานแล้วหางานล่ะคุณอาจจะถามว่าเรามีแนวโน้มมีทิศทางที่จะได้งานในเร็วๆนี้ไหมนะคะจริงๆมันได้สามไม้เนี่ยมันเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะดาวศุกร์ในเมษหรือเปล่าคะคือรอหลังสงกรานต์นิดนึงนะคะใครรอลุ้นก่อนสงกรานต์เนี่ยไพ่นี้มันแปลว่าเลื่อนล่าช้าออกไปนะคะแต่มันยืนอยู่ในช่วงของเดือนธาตุไฟนะแม่หมอโซมองว่า อืมเดี๋ยวนะพฤษเมษาแล้วเป็นอะไรอ่ะพฤษภาเหรอมันอาจจะกินเข้าไปถ้าคุณรอคอยข่าวเรื่องการงานนะอะไรก็ตามมันอาจจะกินเข้าไปในเดือนพฤษภาคม อืมได้ด้วยเหมือนกันนะคะถามเรื่องการเงินมันจะ อันนี้อะไรเก้าเหรียญหัวกลับเหรอเออมันจะออกดอกออกผลอะไรอย่างนี้ไหมถ้าใครเล่นหุ้นน่ะใครเล่นหุ้นใครใครลงทุนน่ะได้จิบจิบเลยนะจิบจิบนิดหน่อยเหมือนเงินปันผลนิดหน่อยเองอะ <laughs> เงินปันผลนิดหน่อยเองอย่าไปอย่าเพิ่งไปคาดหวังอ่าอะไรมากนะคะในในช่วงนี้นะในลักษณะเป็นแบบนี้อืม โอเค อ่ะลองดูนะคะเพื่อนๆอันนี้เท่าที่เรื่องทั่วๆไปเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยแม่หมอโซเห็นเป็นประมาณนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวแม่หมอโซจะมาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ละกันนะคะอ๋อไพ่อยู่ตรงนี้ <laughs> โทษทีดึงเอาไว้แล้วนะคะความสัมพันธ์ของเมษสิงห์ธนูนะคะในช่วงสองสัปดาห์แรก energy มันเป็นอย่างไรเวลาเราอ่านไพ่ในช่วงสองสัปดาห์สั้นๆนะคะเอ่อเขาก็บอกว่าทีมเมษสิงห์ธนูนะคะอืม ไม่รู้นะ คือไพ่ปุ๊บหนึ่งเนี่ยเนี่ยคุณได้ Hermit ได้มหาดเล็กเหรียญหัวกลับ โอ้ ใบเดียวกันเลยค่ะ เป็นมหาดเล็กเหรียญแต่ไอ้ข้างบนแถวบนเป็นหัวตั้ง ข้างล่างเป็นหัวกลับ แล้วมีไพ่ Emperor แล้วก็เป็นไพ่ Empress หัวกลับนะคะ เมษเมษสิงห์ธนูหลายคนน่ะ ช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสถานภาพความโสดของตัวเองได้นะคะ กังวลเรื่องอายุนะคะ คุณอาจจะกังวลเรื่องอายุว่า เอ้ย เราแบบอายุมากขึ้นทุกวันจะเจอใครไหม หรือบางคนถ้าเจอถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยช่วงเนี้ยบางทีจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์ดึงดูด รู้สึกไม่มั่นใจในรูปรูปร่างหน้าตา อายุของเรา มีเรื่องแบบนี้ไหมคะ ดูไม่ค่อย confident เท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็น mood swing ได้ นี่มันเป็นดาวศุกร์แต่มัน reverse นะคะ ก็คือ mood swing บางทีอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลง ฮอร์โมนแปรปรวน หรือบางคนก็สงสัยนี่คือวัยทองแล้วหรือยัง คุณคุณยังไม่แม่หมอมั่นใจคุณยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะคะ เอ่อ แต่ว่า คือบางทีมันมีอารมณ์แปรปรวนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อมันมีอารมณ์ที่ขึ้นมาเป็น Hermit เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหงาๆเบื่อๆอยากจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณคาดหวังว่าคุณจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ถามว่าจะเจอไหมนะคะ ถ้าใครที่เป็นคนโสดเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องมีการปรับตัวเองนะคะ คือเคยได้ยินไหมคะว่าเราอยากได้คู่แบบไหนอยากเจอคนแบบไหน ให้ทำตัวเราเป็นแบบนั้นก่อน นั่นคือการใช้กฎแรงดึงดูดนะ manifestation ด้วยนะคะ เช่นคุณอยากจะได้คู่ที่แบบอ่าหล่อหน้าตาดี คุณก็ต้องลุกขึ้นมาทำตัวเองให้ดูดี ไม่ใช่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบ Empress หัวกลับแบบนี้นะคะ เอาขึ้นมาออกกำลังกายแต่งเนื้อแต่งตัวนะ ปรับ energy ของเราก่อนนะคะ แล้วก็อย่าใช้แต่ชีวิตเดิมๆ สังคมเดิมๆ เพราะไพ่มันบอกว่าคุณ stuck in routine ติดอยู่กับ routine เดิมๆนะคะ ต้องลุกขึ้นมาอ่ะไปไปแบบหาไปเข้ากลุ่มใหม่ๆบ้าง ไปหากิจกรรมใหม่ๆทำบ้าง มันก็จะเป็นการเบรก การเขย่าพลังงาน การเปลี่ยนเปิดเหมือนบางคนอาจจะใช้คำว่าเปิดดวงอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอโซว่าคำนั้นมันใหญ่เกินไปนะ อาจจะเขย่าพลังงานของคุณหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ ทีนี้ถ้าใครที่มีคนคุยคุยมี relationship แล้วเนี่ย ช่วงนี้บอกว่าช่วงนี้มันดูเหินห่างหรือว่าไม่ค่อยได้พูดกันไหมคะ ไม่ค่อยได้สื่อสารกันเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยเวลาพูดหรือเวลาสื่อสารคุณจะรู้สึกว่ามันเป็น Hermit เป็น Emperor อย่างนี้นะไม่ทำไมเขาดื้อแบบนี้ หรือทำไมเขาถือแต่ความคิดเห็นของตัวเองไม่ค่อยฟังเราเท่าไหร่นะคะ ก็มันก็จะมีความแบบอืมรู้สึกว่าเป็นความ conflict กันได้ในลักษณะแบบนั้น ทีนี้ต้องคำถ้าเราดูกันแบบการแก้ไขปัญหาเนี่ย คือเผอิญว่ามันมันมีคนมาคอมเมนต์ไงคะเหมือนเขาแม่หมอโซคิดว่าเขาไม่ได้ติดตามช่องเราประจำอะนะคะ ก็เขาก็เขาก็เขียนว่าเออแบบ เนี่ยไม่เห็นมีอะไรดีเลยอ่านมานะคะ คือแม่หมอโซเนี่ยเวลาทำไพ่อะนะคะ ก็จะเปิดหน้าไพ่ให้ทุกคนเห็นมันจะโปร่งมันจะคือเน้นเรื่องความโปร่งใสอะนะคะ คือคุณไม่ได้เห็นหน้าแม่หมอโซ แต่คุณเห็นหน้าไพ่เนี่ย เราก็อ่านไปตามเนื้อไพ่เนื้อผ้าอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องอ่านในลักษณะที่ว่าให้คำแนะนำด้วย ถ้าคุณมีปัญหากับคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย ช่วงนี้อย่าไปต้องพูดตรงๆ Empress หัวกลับ อย่าไปจู้จี้จุกจิก อย่าไปแบบจี้จี้จี้มากเกินไปนะคะ อย่าไปคาดคั้น อย่าบางทีอย่าไป control อะไรมาก เพราะตอนนี้คือต้องบอกว่า leave them alone นะคะ ปล่อยให้ปล่อยให้เวลากับเขาหน่อย ให้ space กับเขาหน่อย คืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีหลายเรื่องที่จะต้องคิดต้องทำต้องใช้สมาธิเยอะ แล้วถ้ามันมีปัญหาในความสัมพันธ์อีกจู้จี้จุกจิกอีกเนี่ย คือจะเป็นทั้งคุณทั้งเขาก็ได้นะคะ ไม่ได้ว่าว่าต้องเป็นเราที่เป็นฝ่ายผิด มันไม่ได้มีใครผิดใครถูก แต่ถ้าไปจู้จี้จุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันแบบบางทีมันเป็นเรื่องของอารมณ์เนี่ย มันเขาจะไม่มี space ในการมา handle แล้วเขาจะเบื่อ เนี่ยมันเป็นไพ่เบื่อ ไพ่เบื่อกับเรื่องแบบเนี้ยนะคะนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะถ้ารู้สึกว่ามันค่อนข้างเปราะบาง ก็อาจจะให้ space ให้ space กันหน่อย ระวังเรื่องความหึงหวงด้วยนะเนี่ยไพ่อะหึงหวงอะไรประมาณนี้ ทีนี้ใครที่มีคนคุยแล้วอยากถามว่าเขาคิดไงกับหนูคะ เหมือนตอนนี้เขาดูใส่ใจหนูมาก เขาดูอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ คือไพ่มันมันบอกว่า เออ อายุห่างกันไหม คนที่เข้ามาค่ะ อายุห่างกันได้นะคะ เอ่อ ทีนี้มันลง Empress หัวกลับเนี่ย แม่หมอโซมองว่าอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง ถ้าเกิดคุณคุยกับคนอายุน้อยกว่าอะค่ะ ถามว่าคุณคิดกับเรายังไง แล้วคุณรู้สึกไม่แน่ใจกับท่าทีของเขา เพราะตอนนี้เขาดูห่างไปเนี่ย ต้องบอกตามตรงว่าเรื่องของอายุอาจจะมี อาจจะมี อิทธิพล อาจจะมีอิทธิพลด้วย มันก็ทำให้คิดเยอะอะค่ะ ว่า เอ๊ะ จะเข้ากันได้ไหม หรืออะไรประมาณนี้ อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองเนี่ย บางคนเนี่ย ถ้าช่วงนี้มีคนเข้ามานะคะ แล้วบางทีถ้าเขาแสดงทีท่าแบบโอ้โห จัดเต็มจัดหนักแบบรวดเร็วมากๆเนี่ย อันนี้เป็น red flag ให้ระวังไว้ให้ดีนิดนึง เพราะบางทีเหมือนเวลาเราได้อย่างเงี้ย Empress หัวกลับ คือเขามาเพื่อหวังหวังอะไรจากเราอะหวังผลประโยชน์ หวังจะมาเข้ามาใกล้ชิดกับเราชั่วครั้งชั่วคราว เราก็ไป บางคนเนี่ยก็มาคุยกันเพราะความเหงาอะไรอย่างงี้ ใครที่ดีลกับคนเก่าๆเนี่ย มีไพ่คนเก่าๆขึ้นมาด้วยนะคะ เอ่อ ดีลกับคนเก่าๆมาด้วยนะคะ บางทีอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเหมือนเขาเข้ามาเพราะว่ามีผลประโยชน์ มีเรื่องอะไรบางอย่าง มีเรื่องเงินเรื่องอะไรกันค้างๆคาๆกันอยู่ไหมคะ เป็นแบบนี้นะคะ ลองดูหรือไม่ก็เป็นเรื่องผลประโยชน์อื่นๆ ยังไม่ค่อย ยังไม่ใช่ไพ่การันตีว่าเขากลับมาแล้วเป็นแบบเขาจริงใจกับเรานะ มันมีเรื่องอื่นแอบแฝง ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle ความรักคุณได้ balance love is not always about agreeing just for the sake of it นะคะ เขาบอกว่าความรักเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมาเห็นพ้องต้องกัน มันจะให้มัน smooth ราบรื่นแบบ ตลอดไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มัน balance นะคะเขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่ support กันแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องมีพื้นที่ในการรับมือกับความต่างหรือความท้าทายต่างๆนั้นด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่กำลังอยากจะแก้ไขปัญหาชีวิตในความรักเนี่ยช่วงเนี้ยอย่าไปจุกจิกอย่าไป control มากนะคะบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเรา control มากไปเขาไม่ใช่ลูกนะที่มีไพ่มีแม่ตลกนะมีไพ่แม่ไพ่ลูกอะถ้าคุณยังไม่ได้มีลูกอะค่ะก็คือแบบว่าอย่าไปทำตัวเหมือนแม่เขาอย่าไปทำตัวเหมือนพ่อเขา <laughs> ประมาณเนี้ยเป็นเป็นแบบนี้นะคะเนาะอย่าไป control มากไปความหมายเขาคือว่าอย่าไป control กันมากไปนะคะอ่ะทีนี้ Oracle choose a new direction ให้เลือกทิศทางใหม่นะคะโดยเฉพาะเรื่องการงานนะคะอย่างไพ่ข้างบนเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเบื่อเบื่อถ้าเซ็งๆนะไพ่มันบอกว่าหรือบางอย่างสิ่งบางอย่างที่คุณทำแล้วมันจริงๆมันขึ้นเก้าเหรียญหัวกลับขึ้นมาเนี่ยมันไม่ work มันมีบางสิ่งบางอย่างมันไม่ work แล้วมันไปต่อไม่ได้ project มันมันไม่ได้แล้วหรือมันเสีย หุ้นส่วนอะไรไปเนี่ยไม่เป็นไรคุณมีสามไม้มีคือมันทำให้คุณเซ็งแหละหนึ่งเหรียญหัวกลับแต่คุณมีมหาเล็กเหรียญตรงนี้ขึ้นมามีสามไม้เนี่ยเลือกทิศทางใหม่ปรับทิศทางใหม่คุณอาจจะรู้สึกว่าฉัน fail ละฉันล้มละแต่คุณต้องคุณกะคือมี resilient อะคือแบบขึ้นมาใหม่ได้นะคะแค่ปรับเปลี่ยนแนวทางนะอันไหนที่มันไม่ work ก็อย่าไปยึดติดเนี่ยไพ่เราอย่างนี้ระวังนะคะมหาเล็กเหรียญคือมันยึดติดกับอะไรเดิมๆอะไรที่มันไม่ work แล้วก็ยังจะดื้อนะคะธาตุไฟเขาจะเป็นแนวนี้นะคะก็ให้ไว้เป็นแนวคิดในการแก้ไขปัญหานะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทีมธาตุไฟ See you later.